นี่นะเดี๋ยวก็กินอีก
รอเดี๋ยวปลาจะหย่อนเบ็ดแล้ว กดจอยยังอ่ะ กดยัง กดยัง
ฮะ
กดยัง
แล้วเรากดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
ทำไมเขาวิ่งตามหลังเรามางั้นอ่ะ
ฮะ
เขาอ่ะ
เขาจะลากปลานี่แหละ มีสามทางอยู่ไม่เป็นไรหรอกกดคลิปให้พ่อดิ เอาถือเล่นเลยเล่นเลย
เอาพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะอันนี้ก่อนไม่เป็นไรมันอยู่อยู่แล้วเชื่อพ่อดิ
ไม่พ่ออ่ะ
ฮะ
พ่ออัดมา
เลย มา
เร็ว
อัดเอง
เออ
ประคองเรือนะ เอาผ้าดำๆออกนี่
อัดเลย
ประคอง ไม่ไปทางนู้นดิ
ทางไหน
ไปทางนู้นตั้งลำให้ตรงๆก็พอดูเราต้องดูสาย มันมีสามทางมันเท่าไหร่หรอ มันก็วิ่งมานี่แหละ วิ่งพวกนี้มันวิ่งปลา โอ้ยมันวิ่งตามว่ะ
วิ่งตามอ่ะ
สามทางไม่ไรหรอกถ้าดึงสามทางแล้วอยู่
เอออยากออกกล้องนะ
อย่าลืมไอ้นี่นะ เฮ้ยเอาหมาลงเอาหมาลงมาลูกเอาหมาลงมา
โอ้น้องลากก่อนลูก ลูกก็ค่อยมาแล้วลูกเอ้ย
จะขอ
เดี๋ยวผมจัดการ
มานี่แล้วมานี่แล้วซอยยิกๆเลย ตะกั่วพ่อตะกั่วเลยนะ ดึงอย่างที่บอก โอเค น้ำบอกตะขอดีๆเด้อ อย่าพลาดเด้อ โอ้ย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เห็นปะ เห็นตัวป่ายัง
โอ้
ไปแล้ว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  อ๋อนะครับอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เย็น อย่าร้องเฮ้ยเฮ้ยดิ
ดีๆนะข้อดีๆนะ ขาโพกขาโพก
แหม
สามทาง หัว โอเค โอเคเขียวงามเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมา
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นไงหมอ
นี่ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งแต้มครับ ออกรุ่นตัวที่มันโดดนั่นแหละ โอเค ปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ตาย
เขาเห็นนั่นน่ะ
โดน ฮะ เห็นเขาไม่เข้ามาหรอกไอคนที่มันเรียกพ่อวันนั้นไง
อ๋อ ที่บอกไปลากปลาด้วยกันนะ
เออ ครีมด้ำเหลือง นี่
เขาลากใกล้เลยครับ อย่าสั่นสิตัวเนี้ย
นี่ปวดแขน ปวดแขน ไป โอเค เอาเหยื่อเอาปลาไปดองแล้วเอาเหยื่อมา โอเคครับแต้มแรก